เอาอย่างทุกคนหนึ่งสองสามโบะไปหนึ่งที
Why do I know that my time coming up?
โอ้ โอ้ my god อะไรวะน่ะทุก
Out of my mind,
คน
ain't enough. Stayed on my grind many times I was stuck. Had to wax the real, rip betray out like I'm young, cause I am in the scenes I got. Little more to give y'all than the people I'm not. Step foot in the game, young lives change, uh-huh. Hate them all cause I'm up and I don't even fly lot. But up here, I see rappers lying, dark roads, high.
เอาละครับน้องๆอยู่กับพี่วิกฤตอีกแล้วเช่นเคยกันนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับทุกคนเราอยู่ภายในเกม Minecraft กันนั่นเองเดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะฮะไปดูสุดยอด pickaxe ภายในเกม Minecraft เลยนั่นเองนะฮะซึ่ง pickaxe ของเราภายในวันนี้นะฮะมีแต่อะไรที่มันแปลกแปลกนะฮะมันจะแปลกมากขนาดไหนถ้าเกิดน้องๆพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าครับและตอนนี้นะครับทุกคนเราก็อยู่ด้านหน้ากล่อง chest เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะแล้วก็มีโต๊ะ craft มหาปลัยด้วยนะฮะคือการที่จะ craft เจ้าตัว pickaxe ตัวนี้นะครับทุกคนเราใช้โต๊ะ craft ปกติไม่ได้นะฮะเราจะต้องใช้โต๊ะ craft มหาปลัยในรูปแบบนี้นั่นเองนะฮะแต่ก่อนเราจะไปเล่นกันสำหรับที่ชอบวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจผมด้วยตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับน้องๆสามารถกระดิ่งช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับน้องๆสามารถติดตามอินสตาแกรมของพี่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะไหนดูดิทุกคนว่า pickaxe ของเราวันนี้นะฮะมีอะไรกันบ้างนะฮะนี่คือ pickaxe ของเราภายในวันนี้นะครับทุกคนมันจะมีแต่อะไรที่มันแปลกๆนะไม่ว่าจะเป็น pickaxe ด้านบนนี้นะฮะที่มันมี torch อยู่บนหัวนะฮะอันนี้เป็น torch สองอันนะฮะแล้วก็อันนี้เหมือนกับว่าจะเป็นเจ้าตัว redstone นะทุกคนอยู่ด้านบนหัวเลยนะฮะด้านล่างนี่ก็ดูแบบเดิมๆนะฮะแต่ว่าด้านล่างขวานี้ไม่เหมือนเดิมแน่นอนฮะทุกคนอันนี้เป็น lucky pickaxe นะฮะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น wither pickaxe กันนั่นเองโอ้โห นี่มัน pickaxe อะไรวะเนี่ยทุกคนที่ผมไม่ได้มาเล่นนานนะฮะด้านบนนะฮะก็จะมี ที เอ็น ที pickaxe นะฮะแล้วก็ firework pickaxe กันนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการดึงอะไรที่มันดูน่าจะ easy easy ออกมาให้น้องๆเนี่ยได้ดูกันก่อนละกันโดยที่สองอันนี้นะฮะจะเป็นในส่วนเจ้าตัว pickaxe normal normal นะฮะนั่นคือเจ้าตัว pickaxe ไม้กันนั่นเองนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของพวกพลั่วนะฮะแล้วก็พวกค้อนอะไรประมาณนี้กันนั่นเองนะฮะมาทุกคนเดี๋ยวเรามาลองมาทำการทดสอบกันดูดีกว่านะฮะถ้าเกิดสมมุติว่าผมไม่ปรับเป็น game mode ได้ไหมทุกคน โอเคโอเคถ้างั้นเราลองปรับเป็น game mode ก่อนละกันนะฮะแหมถ้าเกิดไม่ปรับเป็น game mode ผมคิดว่ามันไม่เฟี้ยวนะฮะเอาอย่างทุกคนหนึ่งสองสามลองขุดดูฮะทุกคน ทำไมมันช้าอย่างเงี้ยทุกคนว้าวเฮ้ยแต่ใช้ได้อยู่ทุกคนแต่เพียงแค่ว่าเวลาของเขาเนี่ยเขาจะ delay มากๆเลยนะฮะก็อย่างว่าแหละครับทุกคนมันคือ pickaxe ไม้นะฮะผมคิดว่าอันนี้นะเราทำการโยนทิ้งไปเลยดีกว่านะฮะต่อมานะฮะเป็นเจ้าตัวค้อน hammer นะฮะว้าวเฮ้ยเร็วขึ้นว่ะทุกคนอันนี้ถือว่าเร็วขึ้นมากๆเลยนะฮะซึ่งค้อนตัวนี้นะครับทุกคนไม่สามารถทำการขุดดินได้นะฮะแต่ว่าทำการขุดหินได้ทั้งหมดเลยนั่นเองเดี๋ยวเรามาลองในส่วนเจ้าตัว diamond กันบ้างนะฮะโอ้ว้าวโอ้ยอดไปเลยทุกคนโอ้โหดูเหมือนกับว่ามันจะขุดเร็วขึ้นนะครับทุกคนเร็วขึ้นมากกว่าเจ้าตัวที่มันเป็นเหล็กเลยด้วยซ้ำนะฮะก็ดีทุกคนถือว่าเป็นการพัฒนานะฮะและนี่คืออะไรอ่ะเขามีชื่อว่า Diamond Miner นะฮะคือไงขุดอย่างนี้เหรอ <gasps> Holy shit <laughs> เฮ้ยมันเป็นการขุดยุคสมัยเก่าทุกคนคือถ้าเกิดใครที่เคยลงอะไรประมาณนี้นะทุกคนจะทราบกันดีนะฮะว่าเวลาเราขุดเนี่ยคือเราจะต้องการเว้นช่องไว้ในรูปแบบนี้ถูกต้องปะล่ะทุกคนเออซึ่งอันนี้น่ะก็สามารถทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะฮะนี่ขุดไปในรูปแบบนี้นะฮะแล้วก็ทำการเว้นช่องเอออย่างเช่นเว้นไว้ตรงนี้นะฮะจะได้เห็นว่ามีอะไรบ้างนะฮะด้านนี้ก็เว้นไว้อะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็เว้นไปสองช่องแล้วก็ทำการขุดอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับน้องๆโอ้โห สุดยอดว่ะทุกคนโอ้โหนี่มันมันยุคสมัยไหนวะเนี่ยทุกคนถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเจ๋งแจ๋วมากๆเลยนะครับบางครั้งเราก็นึกถึงยุคสมัยเก่าๆนะครับทุกคนอันนี้ผมคิดว่าก็น่าจะเหมือนกันนะฮะเพียงแค่นี้นะมันเป็นในส่วนของเหล็กกันนั่นเองนะฮะซึ่งการขุดก็จะปุ๊บนะฮะแล้วก็จะไม่แข็งแกร่งเหมือนกับเจ้าตัว diamond นะฮะหมดแล้วทุกคน <laughs> สำหรับของกากๆเราภายในวันนี้นะฮะไปฮะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูของที่มันเจ๋งๆกันมั่งดีกว่า ต่อมานะครับทุกคนจะเป็นของเจ๋งๆนะฮะซึ่งของจริงๆที่ผมพูดถึงเนี่ยก็น่าจะเป็นของที่มันเป็นเกี่ยวกับ pickaxe normal normal นะฮะที่น่าจะไม่มีพิษสงอะไรมากมายกันนั่นเองนะฮะซึ่งผมเนี่ยก็ทำการดึงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้ตรงนี้มี biome ใหม่นะฮะแล้วผมจะไปไหนไกลวะทุกคน <laughs> เรามา test ตรงนี้ก็ได้นะฮะโอเคทุกคนถ้างั้นเดี๋ยวผมจะทำการปรับโหมดนะฮะให้เป็นโหมดปลอดภัยแล้วกันนะฮะเพราะเราเนี่ยไม่อยากสู้กับเหล่า monster เลยนั่นเองนะฮะแล้วก็ปรับเป็น survival เหมือนเดิมเรามาเริ่มดูตัวแรกกันเลยดีกว่านะฮะทุกคนตัวแรกที่ผมอยากนำเสนอนั่นคือเจ้าตัว Snow Pickaxe กันนั่นเองผมก็ Snow Pickaxe เนี่ยน่าจะไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะฮะแต่ว่าโอ้มีเอฟเฟกต์ว่ะทุกคนเห็นไหมมันมีเอฟเฟกต์ในส่วนเจ้าตัว Snow มาให้เราด้วยนะฮะโอ้โห เหมือนจะดีทุกคนแต่ว่าก็ไม่ได้ดีอะไรมากมายนะฮะขุดเหล็กได้หรือเปล่าทุกคนผมคิดว่าขุดเหล็กไม่ได้ว่ะทุกคนขุดปุ๊บน่าจะแตกแน่ๆนะฮะสามสองหนึ่งโบะ <laughs> โอ้โคตรกากเลยโยนทิ้งไปดีกว่าทุกคนต่อมาอันนี้คืออะไรวะเนี่ยทุกคนเหมือนกับว่าส่วนผสมของเขานะฮะน่าจะรวมกับเจ้าตัว emerald เข้าไปนะฮะอ่ะถ้างั้นเราลอง test โอ้ โหทำไมมัน slow motion แบบนั้นน่ะทุกคนทุกคนเห็นไหม <laughs> เฮ้ยมัน slow ทุกคนเอ้ยแต่ว่าโอ้มันเร็วขึ้นว่ะทุกคนอารมณ์เหมือนกับว่ามันทำการชาร์จพลังหรือเปล่าเออที่มันช้าเมื่อสักครู่เนี้ยไม่ใช่อะไรเลยทุกคนมันเป็นการชาร์จพลังไงคุณผู้ชมเออเว้ยเฮ้ยเฮ้ยมันถือว่าเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆเลยเนอะ Minecraft เราทำอะไรเจ๋งๆแบบนี้ด้วยเหรอครับทุกคนปกติไม่ค่อยเจอนะฮะว้าวสุดยอดเลยว่ะทุกคนอ๋อคือถ้าเกิดเราทำการคลิกค้างไปเลยอะไรประมาณเนี้ยทุกคนคือมันจะขุดเร็วมากแต่ถ้าเกิดเรายกนิ้วปุ๊บนะฮะแล้วเราจะขุดใหม่นะฮะมันก็จะ slow motion ในรูปแบบนี้นั่นเองนะฮะเอ้ยอันนี้ใช้ได้ว่ะทุกคนแม่งมีหลักการมากๆเลยนะครับน้องๆโอเคอันนี้ทำการโยนทิ้งไปนะครับตัวถัดมานะฮะตัวนี้น่ะจะเป็นส่วนผสมไว้ทุกคนมันจะผสมส่วนเจ้าตัว redstone นะฮะแล้วก็เจ้าตัว lapis กันนั่นเองเดี๋ยวเรามาลอง test กันนะฮะว่ามันเป็นยังไง <gasps> ว้าวผมชอบเอฟเฟกต์มันทุกคน <laughs> เอฟเฟกต์ของมันนี่อารมณ์เหมือนกับธงชาติไทยอะไรประมาณนี้เลยนะคือมันรวมทั้งสีแดงด้วยนะฮะแล้วก็สีน้ำเงินด้วยนี่ถ้าเกิดมีสีขาวเนี่ยผมบอกได้เลยว่าธงชาติไทยแน่ๆเลยนะฮะแต่ว่าไอ้พวกนี้เนี่ยทุกคนมันไม่สามารถทำการขุดพวกแร่นะฮะที่อยู่ภายในเกม Minecraft ได้เลยนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นเหล็กนะฮะเหล็กก็หายไปว่ะน้องๆโอ้โห แต่ว่า particle สวยนะอันนี้ยอมรับมากๆเลยนะฮะก็ทำการโยนทิ้งไปนะครับตัวถัดมานะฮะทุกคนตัวนี้ดูเหมือนกับว่าจะเป็นตัวที่ก็จะพิเศษสักหน่อยนึงนะฮะหรือว่า exclusive เลยก็ว่าได้นะฮะโอ้ ทำไมมันช้าอย่างนี้นะฮะและสิ่งที่เรา Holy shit ทุกคนเห็นไหมฮะว่าเราได้อะไรมา เราได้ stone มาเว้ยทุกคน คือปกติแล้วอะถ้าเกิดเราทำการขุดหินภายในเกม Minecraft นะฮะ เราจะได้เจ้าตัว cobblestone นะ หรือว่าหินหยาบออกมานั่นเอง แต่ว่า pickaxe ตัวนี้เว้ยทุกคน พอเราขุดไปปุ๊บนะฮะ เราได้ stone เรียบออกมานั่นเอง และผมคิดว่า pickaxe ตัวนี้นะฮะ ส่วนผสมของเขาน่าจะมี coal อยู่แน่ๆเลยนะฮะ ว่าถ้าเกิดไม่มี coal ทุกคนขุดออกมามันจะไม่ได้เป็นในรูปแบบนี้อย่างแน่นอนนะฮะ ว้าสุดยอดเลยว่ะทุกคน ไม่จำเป็นต้องเอาไปเผานะฮะ เพียงแค่มี pickaxe ตัวนี้นะครับ เราก็ได้ในส่วนเจ้าตัว stone เรียบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนตัวถัดมานะฮะ ตัวนี้จะมากับลายไฟเลยนั่นเองนะฮะ ผมคิดว่าเรามาเริ่มขุดตรงนี้แล้วกันนะฮะ ว้าว เฮ้ยสุดยอดว่ะคุณผู้ชมผมชอบผมชอบนะฮะ อันนี้ผมซื้อมากๆเลย อะไรที่มันเป็นเอฟเฟกต์ในรูปแบบนี้ผมคิดว่ามันสวยงามมากๆเลยนะครับน้องๆ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ทำออกมาได้ดีไม่ต่างกับเจ้าตัว redstone แล้วก็ lapis เลยนั่นเองนะฮะ ส่วนอันนี้นะครับจะเป็นเจ้าตัว pickaxe นะฮะที่มีการลงมนต์ระดับ ห้า ไว้นั่นเองนะฮะ แต่ว่าระดับ ห้า ที่ทำการลงมนต์ไว้นะฮะใช้หนังสือตั้ง สาม ชิ้นเลยนั่นเองนะฮะ โอ้โหสุดยอดเลยให้ตายเถอะคุณผู้ชมบอกเลยว่า one shot one kill นะนี่คือแบบผมคลิกค้างเลยนะทุกคน พอคลิกค้างปุ๊บนะฮะมันก็เป็นในรูปแบบนี้เลยนั่นเองนะฮะ โอ้โหอย่างกับ game mode คุณผู้ชมโอ้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะฮะและเนี่ยแหละครับทุกคนคือ pickaxe นะฮะที่อยู่ในระดับพื้นฐานนะฮะที่น่าสนใจนั่นเองนะครับเดี๋ยวตัวถัดไปนะฮะเราไปลองดูตัวที่มัน exclusive มากกว่านี้กันดีกว่าครับ ต่อมานะครับทุกคนเราจะมาลองตัวที่มัน Exclusive มากกว่านี้นะฮะซึ่งตัวที่ผมคิดว่ามันน่าจะ Exclusive มากกว่านี้นะฮะก็คือเจ้าตัว Pickaxe ที่มี Torch เนี่ยอยู่บนหัวนะครับแล้วก็เจ้าตัว Pickaxe ที่มันเป็นพิเศษ สอง ตัวนี้ละกันนะฮะนั่นคือเจ้าตัว ที เอ็น ที นะฮะแล้วก็ตัว Firework กันนั่นเอง ผมคิดว่าไอ้สองตัวนี้นะน่าจะเป็นอะไรที่เจ๋งแจ๋วมากๆเลยนะฮะทุกคนเมื่อกี้ผมอยู่ตรงไหนนะอ่านี่ไงอยู่ตรงนี้ หลังจากนั้นเราก็ทำการปรับเป็น Survival เหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยวเรามาลอง test ตัวที่มัน normal normal นะฮะแล้วก็พื้นฐานนะฮะแล้วก็แบบ hardcore ไปเลยละกัน ตัวแรกของเราเลยนะฮะนั่นคือเจ้าตัว Torch กันนั่นเองนะครับว้าวสุดยอดเลยทุกคน อารมณ์เหมือนกับว่าเวลาเราขุดไปปุ๊บนะครับทุกคนมันก็จะมีในส่วนของ torch เนี่ยวางออกมาให้เราด้วยนั่นเองนะแต่ว่ามันวางแค่ชิ้นเดียวเองว่ะทุกคน <laughs> แล้วอันอื่นไม่มีเหรอน้อง โอ้โหน้องๆดูสิฮะอะไรมันจะกากขนาดนี้นะฮะผมนึกว่ามันจะวางแบบว่าทุกบงทุกบล็อกอะไรประมาณนี้นะฮะแต่เกิดวางทุกบล็อกเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเกิดภัยพิบัติได้เลยนะครับน้องๆว่ามันจะทำให้เราเนี่ย lag มากๆเลยนั่นเอง ตัวนี้เป็นในส่วนเหล็กนะฮะตัวถัดมานะฮะจะเป็นในส่วนเจ้าตัว diamond นะครับ diamond เนี่ยก็ดูจะมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น หรือว่าตอนนี้เนี่ยเราใช้ในส่วนเจ้าตัว texture pack ไงคุณผู้ชมเออ เราใช้ texture pack การมองตอนกลางคืนไว้น้องๆ มันเลยทำให้เราเนี่ยไม่เห็นนะฮะดีไม่ดีเนี่ยเราอาจจะถือ pickaxe สามตัวนี้นะฮะแล้วอาจจะมีแสงสว่างออกมาก็ได้อ่าเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนผมอยากให้ทุกคนนะฮะลอง Download เจ้า mod ตัวนี้นะฮะแล้วก็ไปลอง test กันดูนะฮะว่ามันเป็นยังไงนั่นเองนะครับส่วนตัวสุดท้ายนะครับนั่นคือเจ้าตัว Netherite นะฮะซึ่ง Netherite เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากมายนะฮะเพียงแค่อัปเกรดขึ้นมานะแต่ว่าเนี้ยตรงหัวของเขานะครับมันจะเป็นในส่วนของเจ้าตัว redstone เลยนั่นเองนะฮะโอ้น้ำน้ำน้ำคุณผู้ชมโอ้โอ้ผมผมทำการอุดก่อนทุกคนโอ้โห น้ำไหลมาจากไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะอันนี้คือสามตัวนะฮะที่มีหัวเนี่ยเป็น torch กันนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูสองตัวพิเศษกันดีกว่านะฮะนั่นคือเจ้าตัว ที เอ็น ที แล้วก็ Firework นั่นเองนะครับถ้าเกิดเป็น Firework อะทุกคนผมคิดว่า Firework เนี่ยพอเวลาเราขุดไปปุ๊บนะฮะก็น่าจะมีเอฟเฟกต์ Firework เนี่ยออกมาอย่างแน่นอนนะฮะปกติแล้วนะมันก็จะเป็นในรูปแบบนั้นนะฮะหรือว่าน้องๆคิดว่ามันจะเป็นในรูปแบบอื่นครับเอาอย่างหนึ่งสองสามโบไปหนึ่งโอ้ เดี๋ยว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 เอฟเฟกต์ก็สวยอยู่หรอกทุกคนแต่ว่าทำไมผมเกิด damage วะทุกคน <laughs> ผมเกิด damage นะทุกคน เอฟเฟกต์สวยนะอันนี้ยอมรับเลยทุกคนแต่ว่าเราเกิด damage นะฮะ what มันเกิดอะไรขึ้นทุกคนผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่มันทำแม่งทำแม่งมากๆเลยนะฮะโอ้เอฟเฟกต์นี้ถือว่าสวยงามมากๆเลยไม่ต่างกับเจ้าตัว pickaxe ที่มันมีเอฟเฟกต์ออกมาเวลาเราขุดเลยนั่นเองนะฮะส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับนั่นคือเจ้าตัว ที เอ็น ที pickaxe กันนั่นเองนะฮะหนึ่งสองสามโบ๊ะไปหนึ่งทีว้าวเราสามารถทำการกด shift ได้นะครับน้องๆเวลาที่มันเนี่ยทำการระเบิดนั่นเองนะฮะทำให้เราเนี่ยไม่เด้งมากนะฮะและเราก็จะไม่โดนเอฟเฟกต์เลยนั่นเองนะฮะโอ้สุดยอดไปเฮ้ยคุณผู้ชมโอเคโน่ easy นะฮะโอ้เหมือนกับว่าพอเวลาเราขุดไปปุ๊บนะทุกคนแร่ก็จะออกมาด้วยนะฮะโอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดนะฮะแล้วเหมือนกับว่าแรงระเบิดของเขาเนี่ยก็รุนแรงมากๆเลยนะฮะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวโบ้งไปหนึ่งที <laughs> เอ้ยสุดยอดว่ะทุกคนโอเคเอาเหล็กอีกชิ้นหนึ่งแล้วกันนะครับทุกคน โบ้งไปหนึ่งทีอ้าว what <laughs> ทำไมเหล็กไม่ได้อ่ะทุกคนเอ้า fail จัดเลยทุกคนแต่เกิดเป็นบล็อกอื่นเนี่ยคือปกติเลยนะฮะหรือจะเป็น coal ก็ปกติเลยอ่ะแล้วเกิดข้างๆนะทุกคนอ่ะถ้าเกิดข้างๆอ่ะข้างๆอย่างเงี้ยใช่ไหมอ๋อ คือผมต้องอยู่ข้างๆไงทุกคนคือถ้าเกิดเราเนี่ยทำการขุดแบบตรงๆไปที่แร่นะฮะเหมือนกับว่าจะขุดไม่ได้นั่นเองนะครับและเนี่ยนะครับทุกคนคือ pickaxe นะฮะที่มีความ exclusive มากยิ่งขึ้นนะฮะเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปดู pickaxe ตัว high end นะฮะที่เหลือสองตัวสุดท้ายแล้วกัน ผมคิดว่าสองตัวนี้นะน่าจะหนักเอาเรื่องอยู่นะครับน้องๆแต่ว่าไม่ลองก็ไม่รู้ครับทุกคนเดี๋ยวเรามาลอง test กันดูดีกว่านะฮะโดยที่เรานะครับทุกคนจะลองตัวที่มัน easy ที่สุดนะฮะนั่นคือเจ้าตัว Lucky Pickaxe กันนั่นเองนะฮะเอฟเฟกต์โคตรสวยทุกคนเอาอย่างหนึ่งสองสามโบะไปหนึ่งที what what <laughs> เดี๋ยวนะ ไม่เห็นมีอะไรออกมาเลยอะทุกคนเอ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยคุณผู้ชมหรือยังไงต้องคลิกขวาหรือเปล่าก็ไม่นี่คุณผู้ชมหรือคลิกซ้ายก็ไม่นี่ทุกคนหรือต้องกด shift ก็ไม่นี่ อะไรครับเนี่ยทุกคนหรือว่าเราต้องขุดเยอะๆหรือเปล่าทุกคนเอออาจจะต้องแบบขุดแบบทวีคูณเลยประมาณนี้นะฮะมันอาจจะทำการสุ่ม lucky ออกมาไงคุณผู้ชมเออเปอร์เซ็นต์มันอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นอะไรประมาณนี้ครับน้องๆเออถ้าเกิดเปอร์เซ็นต์เยอะนี่ผมคิดว่าความ lucky นี่น่าจะเต็มเซิร์ฟกันเลยทีเดียวนะฮะโอเคโอเคพอเชื่อถือได้อยู่นะฮะส่วนอีกตัวหนึ่งนะฮะก็เป็นเจ้าตัว Wither Pickaxe กันนั่นเองนะฮะภาวนาว่าขุดออกมาแล้วนะครับทุกคนมันน่าจะไม่มีเจ้าตัว Wither ออกมานะฮะถ้าเกิดมันออกมาปุ๊บนะคลิปนี้จบอย่างรวดเร็วแน่ๆนะฮะเอาอย่างทุกคนหนึ่งสองสามโบะไปหนึ่งที โอ้โอ้ my god อะไรวะนะทุกคนเหมือนกับว่ามันโดนเชื้อไวรัสไปเลยนะฮะพอขุดไปปุ๊บทุกคนบล็อกมันค่อยๆหายไป Oh my god สุดยอดไปเลยทุกคนโอ้โหซึ่งอันนี้เนี่ยทุกคนคือมันกำลังจะกลืนกินนะฮะในส่วนเจ้าตัวบล็อก stone เท่านั้นนะฮะแต่เก็บเป็นพวกแร่อะไรประมาณนี้นะฮะคือมันไม่ได้หายไปเลยนั่นเองสุดยอดอ่ะทุกคนมันทำให้เรารู้เลยว่าตรงไหนนะมีแร่อยู่นั่นเองนะฮะว้าใช้ได้ไหวน้องชายโอ้โหผมคิดว่า pickaxe ตัวนี้น่าซื้อมากๆเลยนะฮะทุกคนอย่างน้อยนะฮะมันก็ไม่มีตัวอะไรออกมานะฮะนั่นคือสิ่งที่ผมเนี่ยอิ่มเอมมากๆเลยนั่นเองและนี่แหละครับทุกคนคือ pickaxe ทั้งหมดนะฮะที่เราเนี่ยมารีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูกันภายในวันนี้กันนั่นเองนะฮะและผมคิดว่าหลายคนน่ะน่าจะชื่นชอบ pickaxe ของเรานะฮะซึ่ง pickaxe ที่ผมเนี่ยชื่นชอบมากที่สุดเลยนะครับนั่นคือเจ้าตัว Wither Pickaxe กันนั่นเองนะฮะเพราะเวลามันขุดไปปุ๊บนะฮะมันค่อยๆกลืนกินบล็อกไปนะฮะเหมือนกับเชื้อไวรัสเลยนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนเราที่ชอบวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะฮะและก็อย่าลืมกดติดตามและก็ subscribe ให้ผมด้วยนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยไปตามคลิปใหม่ของเราด้วยก็วันนี้นะครับทุกคนผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันโอกาสหน้าเจอใหม่ครับน้องๆสวัสดีคร
Why do I know that my time coming up? Out of my mind, why my time ain't enough.
ับ
Stayed on my grind many times I was stuck. Had to wax the real, rip betray out like I'm young, cause I am in the scenes I got. Little more to give y'all than the people I'm not. Step foot in the game, young, lives change, uh-huh. Hate them all cause I'm up and I don't even fly lot. But up here, I see rappers lying, dark roads, high.